สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนกะมื้อนี้กะมาลุยงานต่อพี่น้อง งานเทคานพี่น้องก่อแอลเทคานกะมื้อนี้ถือว่าสำเร็จเทคานพี่น้องกะสิได้เอาดินเข้าแต่ว่าช่วงนี้กะบ่กุ้งยังไปหาอยู่พี่น้องยังบ่มี รถแก้ดินพี่น้องเพราะว่าเขายังบ่ทันจกหนองพอเนาะ ต้องรอจังหวะพี่น้องเพราะว่าอยู่แถวนี้มันก็หายากแน่
มีคนจกนาวแล้วสิได้
มันต้องมี ต้องมีคนจกหนองแต่ว่าบ่ยากพี่น้องก็บ่โดนดอกเฮา
เออบ่โดนดอก
ต้องท่าจังหวะมัน
เพราะว่ายามแลงนี่มันมีโอกาสอยู่
มีโอกาสง่ายจ้ะพี่น้องคันยามฝนนี่มันสิยากจักหน่อยแต่ว่า มันเป็นยามแล้งนี่ ง่ายอยู่พี่น้อง กาสิเทคานมื้อนี้ก็มาซอยกันหลายคนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ การเทคานเฮา มาปูนมาแตะเช้านี่พี่น้องพวกกูมาแตะเช้ามามาปูนไว้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาการมาโดนเติบพี่น้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง แต่อีพอ เพิ่นมาเบิ่งช่องโหว่แล้วก็เพิ่นก็หา หาวิธีอุด เวลาเฮาเทมันน้ำปูนจึงบ่ไหลทิ่มเนาะพ่อเนาะเพราะสบายดี
ไปดีเนาะ
<laughs> ไหลอุด
คาดมันนี่
ถือว่าแล้วเนาะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
แล้วแล้ว
เผลอๆแล้วตอนเช้าบ่จักนี่
แล้วรอบตอนเช้า
ตอนบ่ายเนาะ เพราะว่ามันสิช้าน้ำมาปูนพี่น้อง มาปูนมันใช้เวลาดน มาเบิ่งด้านนี้ กะมื้อนี้น้าบ่าวมาซอย น้าบ่าวสบายดี
อ่าสบายดีพี่น้อง ฝากช่องงานนักตาหน่อยเด้อ
น้าบ่าวเพิ่นกะลูกสาวเพิ่นก็มีซ่องพี่น้องน้องตาน้อยฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อซ่องหลานสาวไปติดตามเพิ่น เอาเพาะสบายดี
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ลุยงานมันแล้ว
มื้อนี้ถือว่าจบเนาะพ่อเนาะ
เออ
พากันมาปูนบ่กุ้งมาไว้แต่เช้านี่พี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดอันนี้มันสิช้าน้ำมาปูนนี่แหละเพราะมันต้องใช้เวลาโดนจังหน่อย นี่สิไปเอาไหนมาพ่อ
เออยัง
อืม ไปเอาไปเอาเฮือนน้าบ่าวนี่ก็ได้
เออเอาอยู่กันที่บ้าน
อืม
อันนั้นเฮาตีมันก็มันบ่พอ
นี่ก็ได้
อืมยันบ่บ่พอนะ
นี่ลง
เติมตลอดก็ยังสิหดแบบไปเด้ยังสิเอาน้ำหดแบบเลยแถวนี้พี่น้องหดหดแบบหมดทุกคานเลย มาลงมือกันเลยพี่น้องวันนี้ มื้อนี้ได้น้ำบ่าวมาซอยพอดีเป็นสี่ห้าคนพี่น้องอีพ่อเพิ่นยังไปเอาน้ำมื้อนี้น่าสิแล้วไว้อยู่ลุงสบายดี <laughs> ยังยังยังบ่ลืมอยู่เนาะเข้ากล้องน้ำเฮาคู่มือยังบ่ลืมอยู่ <laughs> ลุงยังอายๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยังยังบ่สิ้นยังบ่สิ้นอยู่กับเฮาคู่มือคู่มือจังได๋ก็สิ้นดอก
อันการบุญมันตักแค่นี้แล้วก็เอาอันลงผมมาที่ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งมันโดดโดดดินมันโดด มันบ่เป็นกระบะคือเฮาเฮาแพงเลย
ใส่กระบะยาง
ตัวไรก็ไล่ดีครับนะรถเขาเนาะ มามาให้ไปเฮกี่รถ เอาก่อน บ่ บ้านเขาเลย โอเคโอ้โหเดี๋ยวก่อนบ่ เออเขาเข้าไปแล้วก็
คนไปแบบพูดถึงมันได้แล้วเริ่มใส่กันแล้วไปใส่ไปแล้ว
ฮะ ได้เลย
ได้ครับ
อันนั้นว่าลงไปเอาไปทีมันจะเรื่อง
เอาไปแน่
เรื่องมันก็ หน้ามันตู้นี่ เที่ยวหน้าพุ่ง
เอ้ย จับกระปุกมันเป็นกระชากอยู่เลย
หินก้อนใหญ่ก็ใช่ไหม
เออเป็นคนตัวเลย อันนี้ก็ต้องพูดนะเนาะเออตัวเย็นหน่อย นะเฮ้ยมันมันมันเฮ้ยเฮ้ย วัดวัด ฮะ เทขาดนะ มันจะเป็นห้อง เพราะว่าเอาต้นใหญ่ไปตัด
ได้ละเต้ได้ละเต้บัดนี้
ตัดแล้วเนาะตัดแล้ว
น้ำตก ใจน้ำ
ปูนเมื่อเช้านี้ผสมไปห้าสอบหมดแล้วพี่น้อง ก็ผสมใหม่อีกสามสอบ ก็น่าสิพอพี่น้องนี่ก็สิแล้วเราไปหลายคานเติบแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่คานนั่นหนึ่งสองสามสี่สี่คานพี่น้อง แต่สี่คาน สำเร็จพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงพี่น้องบ่กุ้งก็จะออกไปซื้อของอยู่ของกินมาเตรียมไว้พี่น้องที่สวัสดีพอกันลำบากมันก็สิผสมปูนมาไว้พี่น้องเพราะว่าตอนแรกเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิลุยเลยพี่น้อง ส่วนลุงกับอีพ่อเพิ่นก็ปาดหน้า ยังเหลือ จะขั้นสามขั้นครึ่งเนาะบ่ฮอดสี่เนาะ อีพ่อกับลุงก็สิปาดหน้าพี่น้องปาดหน้าคานให้มัน ให้มันเป็นนะให้มันเพียงงามพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคักได้พี่น้อง พักผ่อนกินน้ำกันเด้อเมื่อยกันเด้อ <laughs>
เอาไปก่อน จะได้เอาสมเด็จเขา
เฮาสิเอาไปเบิ่งของกินเลยเนาะ
เออ
เอาไปเบิ่งของอยู่ของกินกัน มื้อนี้ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง เทคานไปได้หลายเติบนี่ก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องก็มีพ่อแล้วก็พ่อบ่กุ้งแล้วก็ลุงแล้วก็น้าบ่าวน้าบ่าวเพิ่นก็มาซอยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ท่านนะ กินยังกินยังมื้อนี้พ่อ เอานอนเพียเนาะ เอา
บีให้บีกลมๆลูก
ก้อยขมเอาก้อยขมๆไปพอ <laughs> เอาดิบนะพอเนาะ
เออเออ
ดิบ เมื่อวานนี้ซื้อมาสองแบบสุกกับดิบหันตัวสุกให้กิน เรือหลายพี่น้องจะเอาดิบมาเลย แล้วการสิไปเอา เอาเป็นน้ำยงน้ำเย็นพี่น้องกันของอยู่ของกิน กับที่ให้เราพ่อไข่พ่อกับ ลูกอันนั้นนะบ่าวเพิ่นมาปูนแล้วก็สิพักผ่อนพี่น้องพอดีเฮากินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนจักแป๊บนึงแล้วก็พอดีพี่น้องมาผสมปูนลุยกันต่อถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นวันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง โต๊ะ ลมเย็นคักกันเลย <laughs> แพ้บัดจนเลิกออกพี่น้องลมแฮง มาพี่น้องมามากินข้าวนำกัน เออ อีพ่อเพิ่นกา กินเป๊ปซี่ก่อนพี่น้องก่อนกินข้าว <laughs> เป๊ปซี่ขาว <laughs> อย่าพี่กินข้าวแซ่บนะพ่อเนาะ
ยามีแห้ง แซ่บ ว่า นี่กำลังกินแอล
มาพี่น้องมามากินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาเด้อมาเด้อ
โอ้ได้หลายอย่างพี่น้องมื้อนี้อันนี้ เขาเอิ้นยังส้มเขาเอิ้นยังก่อนนี่
มันสมปลาหน่อยบ่
บ่พ่อ
จบไป
หรือหรือมัมบ่
มัมมัมโอ้มัมพี่น้องมา ลืมพี่น้องบ่กุ้งก็บ่ได้กินดนแล้วอันนี้มัมพี่น้องแล้วก็มีไข่ลูกแล้วก็ก้อยขมพี่น้องหรือว่ามาเพียบ้านเฮาพี่น้องกับตำมักแตงทอดไข่ปิ้งเขียดมาเด้อพี่น้องเด้อมากินมากันเมื่อสุขุสุคน เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกันพี่น้อง
บ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อก่อน
เราเตรียมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอากันเด้อ
กินข้าวสามัคคีพี่น้องวันนี้
เออ
มื้อนี้น้ำบ่าวเราก็มาซอยน้ำมื้อนี้เราพอดีว่ามื้อนี้เนาะ เรามาซอย
มาซอยพอนักแต่น้อย
เราเราก็มีช่องเด้อพี่น้องช่องลูกสาว ช่องยังไง
นักแต่น้อย
น้องตาน้อย น้องตาน้อย
โดนบัดบ่
น้องตาน้อย
นักแต่น้อยสิหรือวะ
แล้วเขา น้องตาน้อย เป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าไปติดตามน้อง
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่
อยากเฮ็ดเห็นอะไรเห็นอะไรก็อยากเห็นน้ำ
เออเฮ็ดเป็นบากุ้งนี่แหละ
เนี่ยได้เฮาซอยไม้ใส่ผักอ่ะอืมอ้ายเฮาจะเฮ็ดก็เลยบ่กุ้งก็เลยเปิดช่องให้ ก็เห็นเบิ่งคลิปเพิ่นคักอยู่นะ ตั้งใจเฮ็ดอยู่คักอยู่
ตั้งใจเฮ็ดนี้
มื้อนั้นไปหาหน่อไม้บ่มื้อน่ะ
แม่นแหละ
แล้วก็ไป ยังเคินหยังด้วงบ่หรือหยังอยู่ใน
ใจด้วง
อืม ดันแด้เนาะ
เป็นแด้เนาะ
นางตาน้อยนางตาน้อย
เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แล้วแล้วของละไม
เฮ็ด
มา
เฮ็ดเป็นหมู่น้องเขาเลยน้องเขาเห็นเลย
เห็นน่าจะเห็นเด้
เข้าแล้วเลยพี่น้อง <laughs> เข้าอิ่มแล้วก็พักผ่อนจักหน่อยหนึงก็ตอนนี้ก็มาปูนไว้พอดีปูนในเฮาก็สิผสมแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือสิแล้วตะเวนอยู่มื้อนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำพักเที่ยงแล้วแล้วก็มาลุยกันต่อพี่น้อง ก็สิมาเทให้มันแล้วพี่น้องมื้อนี้ เหลืออีกบ่หลายพี่น้อง แดดน่าจะขับพี่น้อง มันโล่งจริงๆเนาะ
เปื่อยไปแล้ว โอ้ยพอดีเท่กับทึกจังหวะอะไร ลม
ลม
คันมันคันแดดเอานี่โว้ย ตก เอาไป ตอนเดือนสิบสอง เย็นหุย
จนหนาวแล้ว จนหนาวพี่น้องไอ้ความมันเย็น
กับบ่ใส่เสื้อกันหนาวนี่สงสัยที่
แล้วพี่น้องนี่แหละเรียกว่า สามัคคีคือพลัง
คนน่ะเฮาใส่หมวกมาได้เลยว่า ใส่หมวกใส่
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮา ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง งานเทคานเฮามื้อนี้ถือว่าเรียบร้อย พอดี ปะไว้จักช่องมือก็ได้จึงแกะ
มีความ
กะสิมาหดพี่น้องมื้ออื่นก็สิเอาน้ำหดแบบมัน ให้มันแข็ง ลุงเพิ่นกับ แปลงแปลงหน้าให้มันเพียง จะได้ทางนี้ <laughs> ทางนี้แปลงแปลงหน้าลานพี่น้องแปลงบอนสิ
แปลงความผสมปูน
ผสมปูนยิงหอมหน้า ปลาเอาคักใช่ปะ <laughs> กว้างคักเลยมันนี่
เออกว่ากูเก่า
มันผสมง่ายเนาะ
เออ
เอาพี่น้อง งานทำมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีพี่น้องมื้อนี้
เขาได้ตัวนั้นเขาวัดได้ตัวนั้นมันเป็นปูนแข็งเนี่ย
ทางด้านนี้ก็ใครพอเพิ่นแปลง มันปูนเรือพี่น้องเรือน้อยหนึงแล้วก็พอดีเทลาดๆหน้าเอาไว้แบบผสมปูนหอมน้ำจึงสบายพี่น้องแปลงหน้ามัน
แต่ว่าปูนเลยไว้ผสมอยู่นะ
ไว้ผสมปูนหน้า เมื่อยบ่นะเมา
เด้ออ่ะสบายดีพี่น้อง <laughs> แล้วแล้วได้ไปดีได้
<laughs> เมื่อยบ่เมื่อยบ่
<laughs> โอ้ยได้หนึ่งได้หนึ่ง
เป็กบ่จักบาทจักใด
บ่ไรดอก เออ
<laughs>
ได้หนึ่งบ่ไรดอก พอดีอันพอดีอันเลย
พอดีเขาออกเนาะ
เออ
พอดีมีแห้งพี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นครับพี่น้อง แล้วแหละพี่น้องงานเฮา เสร็จเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงนะบ่าวตอนนี้
ประมาณบ่ายสองนี่แหละ
บ่ายสองเนาะถือว่าแล้วไวเนาะ
แม่นน่ะ เดี๋ยวไว้อยู่
<laughs> นะบ่าวมาซอย หลายคนพี่น้องซอยกันก็เลยแล้วไวมื้อนี้ก็สำเร็จไปด้วยดี ก็คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์พี่น้องขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาที่ว่าร่วม ทุนสร้างบ้านด้วยกันพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง ก็ขอฝากช่องหลานสาวด้วยพี่น้องเด้อให้พ่อเพิ่นฝาก
ติดตามไปเด้อนางอันตาน้อยเด้อ
น้องตาน้อยเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ลูก อ่า เป็นแหละ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อสองหลานสาวพี่น้องแล้วก็ขอ
อ่ากดจอยกดไลค์ใส่กดไลค์ให้เด้อ
ขอฝากช่องน้องสาวอีกช่องหนึ่งพี่น้องน้องคอนสวรรค์เคสามพี่น้องฝากเด้อลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขทุกคนสบายดี
อ่า